สวัสดีนะ เรามาผสมหัวน้ำหอมกันเถอะ นี่น้ำหอม นี่คือมัส ถ้าทำตามสูตรเขาเราก็จะได้กลิ่นน้ำหอมที่ค่อนข้างแบบว่า แรงหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เราจะมาทดลองทำกลิ่นน้ำหอมแบบเบาๆ ตามสไตล์หญิงหวานๆสาวหวานๆโอ้ย เอ้ย ลองดูก่อนนะ อันนี้คือขวดที่ทดลอง อันเนี้ยจะเก็บไว้เติม อันเนี้ยยังเหลืออยู่นะ จะเก็บไว้เติม จากนั้นเราก็ใส่มัส มัส เอ้ย อย่าให้หกสิ อาจจะต้องใจเย็นกับมันหน่อย จะพยายามไม่ให้หก ไม่เห็นใช่ไหม โอ้ยเห็นหมด กลิ่นมัสแรงมากค่ะมึง ใส่มัสเข้าไปค่ะ ใส่เพื่ออะไร เพื่อที่จะเติมหัวน้ำหอมลงไปอีก โอเค บางทีก็อยากจะบอกตัวเองนะว่า เลิกซะเถอะไอ้นิสัยไม่ชอบทำอะไรตามสูตรอะชอบมีสูตรเตี๋ยวมาตลอดอะ เขย่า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  เขย่านะจ๊ะเขย่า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  จริงๆแล้วมันต้องรอ 12 ชั่วโมงก่อน มันถึงจะรู้ว่ากลิ่นโอเคไหม ก็ ให้มัสกับน้ำหอมมันจับตัวกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันเนาะ ขอบคุณนะ